สวัสดีค่ะ ผู้ที่ติดตามเพจ Facebook VOA Thai นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 21 กรกฎาคม 2563 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ มาคุยข่าวรอบโลกเช้านี้กับ VOA Thai กันกับดิฉันนิติการกำลังวันคุณรัตพลอ่อนสนิทและคุณจำเริญตันสมบุญรวมพูดคุยกันในเช้าวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ทิศทางการเลือกตั้งสหรัฐค่ะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ 3 พฤศจิกายนนี้ โดยทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาเปิดเผยเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ บอกว่าตนยังแบ่งรับแบ่งสู้ที่จะยอมรับในประเด็นเรื่องความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 3 พฤศจิกายน คือประเด็นนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ไปให้สัมภาษณ์กับ Fox News เมื่อวันอาทิตย์นะคะ โดยผู้สื่อข่าวก็ได้ถามถึงผลสำรวจความนิยมของประชาชน แล้วก็ถามประธานาธิบดีทรัมป์ไปด้วยว่าจะยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งนี้ได้หรือไม่หลังจากสำนักโพลต่างๆ ก็ออกมาชี้ว่าผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยออกจะนิยมชมชอบอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนมากขึ้นเรื่อยๆ ในประเด็นนี้ผู้นำสหรัฐบอกว่าขอคิดดูก่อน แล้วก็ยังไม่ตอบในประเด็นนี้ว่าจะยอมรับผลการเลือกตั้งหรือเปล่านะคะ ขณะที่ทีมหาเสียงของอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะก็เคลื่อนไหวทันที โดยบอกว่าชาวอเมริกันจะเป็นผู้ตัดสินผลการเลือกตั้งครั้งนี้เองนะคะ นอกเหนือจากประเด็นการเลือกตั้งแล้วทางผู้นำสหรัฐก็วิจารณ์ในหลากหลายประเด็นทั้งเรื่องของกลาโหม รวมถึงประเด็นที่นายแพทย์แอนโทนีฟาวชีผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติสหรัฐด้วยโดยบอกว่าฟาวชีเนี่ยเป็นคนที่ตกใจค่อนข้างง่ายในกรณีโควิด -19 แล้วก็ยังย้ำอีกครั้งว่าเชื่อว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 เนี่ยจะอันตรธานหายไปซะเอง แล้วบอกว่าตนเนี่ยเป็นคนที่คาดการณ์ได้ถูกต้องมากที่สุดนั่นก็เป็นมุมมองของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ อีกด้านหนึ่งที่คิดว่าจะตรงหรือไม่ตรงนั้นก็อยู่กับตัวเลขที่เกิดขึ้นไปดูฟลอริดากันนะคะ เพราะว่ามีการระบาดหนักของโควิด -19 ตอนนี้โรงพยาบาลเกือบ 50 แห่งในรัฐฟลอริดาเนี่ยไม่มีเตียง ICU เพียงพอแล้ว อันนี้น่ากังวลทีเดียว ฟลอริดากลายเป็นศูนย์กลางการระบาดใหม่ในอเมริกาเลยก็ว่าได้ ยอดติดเชื้อใหม่เมื่อวันอาทิตย์นะคะ พุ่งสูง 12,000 คน ยอดติดเชื้อรวมในรัฐเนี่ยอยู่ที่มากกว่า 350,000 คนแล้วนะคะ ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็เกือบ 5,000 คนด้วยกัน ตอนนี้ไมอามี่ประกาศให้ประชาชนทุกคนสวมหน้ากากขณะอยู่ที่สาธารณะนะคะ ฝ่าฝืนครั้งแรกเจอปรับ $50 แต่ถ้าทำผิดในลักษณะเดียวกันครบ 3 ครั้ง จะเจอค่าปรับสูงสุด $500 ด้วยกัน มีผลบังคับใช้ในวันจันทร์นี้ ส่วนที่ไมอามี่บีชค่ะ สั่งปิดหาดประกาศเคอร์ฟิวตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไป เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาร์เป็นไนท์คลับกันนะคะ ส่วนที่แคลิฟอร์เนียก็เตรียมจะปิดบาร์และร้านอาหารทั่วรัฐอีกครั้ง รวมถึงที่นครลอสแองเจลิสค่ะ ทาง ทางนายกเทศมนตรีก็บอกว่าอาจจะมี stay at home order รอบ 3 หลังจากเขาบังคับใช้ไปแล้ว 2 ครั้งเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นอีกสถานการณ์ที่ยังคงน่ากังวลในสหรัฐ ก็ล่วงเลยมาเกือบครึ่งปีแล้วนะคะสำหรับการระบาดของโควิด -19 ซึ่งตอนนั้นอเมริกาก็คิดว่าไกลตัว จนตอนนี้อเมริกากลายเป็นแชมป์โลกในแง่ของการระบาดแล้ว เราได้เห็นสัญญาณของหลายประเทศที่สามารถรับมือแล้วก็ลดการระบาดของโควิด -19 ได้ จนกลายเป็นแบบอย่างของนานาชาติให้ได้ติดตามกัน แต่สหรัฐถูกจับตาอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าสหรัฐเนี่ยมีชื่อเสียงทั้งด้านการแพทย์ ด้านเวชภัณฑ์ รวมถึงระบบสาธารณสุขที่ดีเยี่ยมแห่งหนึ่งในโลกเลยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถต้านการระบาดของโควิด -19 ได้อยู่ คุณรัตพลมีมุมมองของสื่อต่างชาติที่พูดถึงประเด็นนี้ไว้อย่างน่าสนใจ มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะคุณรัตพล
ครับคุณนิติการเรื่องการระบาดของโควิด -19 หลายประเทศเนี่ยเดินผ่านจุดวิกฤตมาแล้วนะฮะเป็นหนังแบบซีรีส์สั้นแต่ว่าของอเมริกาเนี่ยจนถึงนี้ครึ่งปีแล้วก็ยังอยู่ในท่ามกลางภาวะวิกฤตเนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์หนังยาวนะฮะสำหรับการต่อสู้โควิด -19 ของสหรัฐอเมริกาซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาบอกครับว่าถ้าดูถึงการระบาดที่ยาวนานแล้วก็อยู่ในช่วงขาขึ้นน่ะ มันกลับกลายเป็นเหมือนแพทเทิร์นที่เห็นในประเทศที่ขาดระบบสาธารณูปโภคขาดความเชี่ยวชาญขาดองค์ความรู้แต่ในความเป็นจริงใครๆก็ทราบนะครับว่าอเมริกาเนี่ยมีชื่อเสียงดีอย่างที่คุณนิติการว่าเรื่อง ระบบสาธารณสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัดอันดับเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะของหน่วยงานองค์กรอย่างจอห์น ฮอปกินส์มหาลัยจอห์น ฮอปกินส์ของสหรัฐเนี่ยบอกอเมริกาเนี่ยมีความพร้อมอันดับหนึ่งของโลกในการรับมือกับโรคระบาด คำถามคือทำไมมันจบยากจังนะฮะละครเรื่องโควิดของอเมริกาเนี่ย วอชิงตันโพสต์ก็ได้ไปสัมภาษณ์บุคลากรการแพทย์ฝ่ายการเมืองแล้วก็เก็บสถิติข้อมูลต่างๆแล้วก็พบว่ามีปัจจัย 3-4 ประการที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หรือว่ามีลักษณะเฉพาะของอเมริกานะฮะตัวอย่างเช่นเรื่องของการกระจายอำนาจที่ไม่รวมศูนย์นะฮะรวมถึงไปถึงการสื่อสารจากตัวผู้นำเองไปสู่ผู้นำระดับมลรัฐไปสู่ผู้นำระดับท้องถิ่นเนี่ยไม่มีความเป็นเนื้อเดียวกันสักเท่าไหร่นะฮะ อีกประเด็นหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการแบ่งขั้วทางการเมืองปรากฏว่าได้ส่ง ไปถึงพฤติกรรมของคนในการป้องกันตัวเองจากโรคต่างๆนะ เห็นตัวอย่างของผลสำรวจโพลนะว่าถ้าเป็นคนผิวขาวแล้วเชื่อในพรรครีพับลิกันนะฮะ จะเห็นความสำคัญน้อยกว่า คนที่เป็นชนกลุ่มน้อยหรือว่าคนผิวสี ในเรื่องการสวมหน้ากากนะความแตกต่างนี่ถึง2เท่าตัวนะของคน2กลุ่มนี้คือคนที่ เป็นคนกลุ่มน้อยสวมหน้ากากเห็นความสำคัญของการสวมหน้ากากเนี่ย ถึง2เท่ามากกว่าถึง2เท่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็เรื่องของการที่คนอาจจะมองคิดไม่ถึงนะครับบอกว่าหน่วยงานท้องถิ่นด้านสาธารณสุขของอเมริกานั้นเนี่ย ขาดงบประมาณมาเป็นเวลายาวนานคือถ้าเป็นหน่วยงานท้องถิ่นเขาบอกว่าเปรียบเทียบกับเมื่อ8ปีที่แล้วบุคลากรนะเจอผลกระทบจากการถูกลดงบประมาณ บุคลากรงานหายไป 60,000 ตำแหน่งนะที่ทำงานด้านงานสาธารณสุขฝ่ายท้องถิ่นส่วนถ้านับเป็นเม็ดเงินนั้นในช่วงกว่า 20 ปีที่ผ่านมาเงินที่ผ่านกองทุนที่รับมือฉุกเฉินของหน่วยงาน CDC ของสหรัฐนั้นลดลง 30% นะนั่นเป็นข้อมูลของ Washington Post ทีนี้มาในเรื่องของ ฝ่ายการเมืองอเมริกันกล่าวว่ายังไงเขาบอกว่า ฝ่ายทำเนียบขาวนะครับบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีผลงานดีนะในการเร่ง จัดซื้ออุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ 100,000 เครื่อง เร่งการตรวจหาเชื้อในหมู่ประชาชนบอกว่าทำได้อย่างรวดเร็วและมากกว่าประเทศใดในโลกนะครับอย่างไรก็ดีนะครับปัจจัยเชิงจิตวิทยาก็มีส่วนนะครับตรงที่ว่าเมื่อประชาชนในบางรัฐนั้นเห็นว่าเริ่มมีมาตรการคลายล็อกดาวน์จากผู้ว่าการรัฐของตนเนี่ย ในหัวเนี่ยก็คิดว่าผ่านวิกฤตมาแล้วนะ
อืม
เรื่องของการ ระวังตัวก็มีน้อยลงทีนี้งานหนักของตรงนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ผู้ที่สื่อสารเรื่องมาตรการป้องกันที่ได้ผลระดับปัจเจกบุคคลซึ่งก็คือเรื่องการใส่หน้ากากป้องกัน งานหลักตรงนี้ปรากฏว่า ในระดับต่างๆก็ไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือบางฝ่ายก็จะบอกว่าให้สวมหน้ากากและต้องเป็นมาตรการที่บังคับในขณะที่บางฝ่ายก็บอกว่า ควรจะแล้วแต่บุคคลนี้เราก็เห็นมากันในรัฐต่างๆรัฐจอร์เจียก็เห็นความคิดที่แตกต่างระหว่างผู้ว่าการรัฐที่อยากจะให้เป็นเรื่องราวของความสมัครใจขณะที่ นายกเทศมนตรีเมืองใหญ่แอตแลนตาบอกว่าอยากจะให้เป็นมาตรการบังคับของระดับของเมืองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารวมปัจจัยต่างๆในอเมริกาที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยทำให้สหรัฐเนี่ยมีความพิเศษที่ปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ไปสกัดกั้นความได้ผล
อืม
ของความพยายามที่จะควบคุมการระบาดของโคโรนาไวรัสครับ
ค่ะนั่นก็เป็นปัจจัยของสื่อต่างชาติที่กลับมามองอเมริกาเองว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การรับมือโควิด -19 จากที่คิดว่าน่าจะเป็นแค่มินิซีรีส์จนกลายเป็นมหากาพย์ได้ขนาดนี้นะคะก็ต้องรอติดตามกันว่าสถานการณ์จะทุเลาเบาบางลงหรือไม่ยังอยู่กันที่สถานการณ์โควิด -19 ค่ะแต่ว่าเป็นการทำงานไปในโซนกีฬานะเหมือนเป็นกีฬาก็คือไปมาราธอนคือแข่งกับเวลาในการรับมือหามาตรการต่างๆในการช่วยเหลือกับโควิด -19 ทั้งสหรัฐเองแล้วก็ทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็ทำงานแข่งกับเวลาในเรื่องนี้อยู่เช่นกันใช่ไหมคะคุณจำเริญคะ
ใช่ อย่างที่คุณรัฐพลบอกว่าความแตกต่างในการรับมือกับปัญหาโควิดเนี่ยมันก็มีสะท้อนความแตกต่างอีกด้านหนึ่งก็คือความแตกต่างในการมองของพรรคการเมืองใหญ่2พรรคเดโมแครตกับรีพับลิกันในการที่จะจัดแพ็กเกจหรือว่าความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจเพื่อจะบรรเทาผ่อนภาระของประชาชนที่ได้รับผลกระทบซึ่งก็ยังมีจุดยืนที่แตกต่างกันอยู่
อืม
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยคอนเกรสหรือรัฐสภาเนี่ยจัดสรรงบช่วยเหลือไปแล้วเนี่ย3ล้านล้านดอลลาร์แต่เงินช่วยเหลือเนี่ยมันก็มีวันหมดสิ้น เงินช่วยเหลือคนตกงานเดือนละ600ดอลลาร์เนี่ยจะหมดอายุลงสิ้นเดือนนี้ก็มีการหารือกันว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณให้ความช่วยเหลืองวดใหม่ก็ยังไม่มีความตกลงที่ชัดเจนวันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ประชุมกับผู้นำในรัฐสภาของฝ่ายริพับลิกันก็เดโมแครตหารือกันเกี่ยวกับรายละเอียดของความช่วยเหลือรอบใหม่ ทางฝ่ายริพับลิกันเนี่ยทางรัฐมนตรีคลังมนูชินบอกว่าจุดเน้นของริพับลิกันคือจะช่วยเน้นให้เด็กๆเนี่ยกลับไปเรียนตามปกติได้ในช่วงปลายปีนะครับช่วยให้ประชาชนกลับทำงานได้อย่างปลอดภัยจัดหาวัคซีน ส่วนวุฒิสมาชิกแมคคอนเนลผู้นำฝ่ายเสียงข้างมากในวุฒิสภาก็บอกว่าอยากจะให้มีหลักประกันทางกฎหมายว่าถ้าเผื่อลูกจ้างหรือคนทำงานกลับไปทำงานแล้วติดเชื้อจะไม่สามารถมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากนายจ้างได้จะมีการออกกฎหมายเป็นหลักประกัน ก็ยังไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจนออกมาทางฝ่ายเดโมแครตเนี่ยต้องการจะให้ยืดการจ่ายเงินสวัสดิการว่างงานเดือนละ600เนี่ยไปจนถึงสิ้นปีงบประมาณ 2020 นะครับแล้วก็ช่วยเหลือรัฐบาลท้องถิ่นรัฐบาลมลรัฐด้วยเพราะว่าผลกระทบที่จะชัดเจนเนี่ยจะเกิดขึ้นกับงบประมาณของรัฐ ซึ่งไม่มีเก็บภาษีไม่ได้เพราะคนไม่ได้ทำงานและเสร็จแล้วการไปจ้างตำรวจจ้างครูจ้างใครต่อใครเนี่ยก็จะมีผลกระทบมากมายมหาศาล ก็ยังไม่มีข้อตกลงกันแต่ว่า หลังจากที่จ่ายเงินไปแล้วประมาณ3ล้านล้านดอลลาร์ตอนนี้ทางฝ่าย ริพับลิกันก็คาดว่าอยากจะใช้เงินอีก1ล้านล้านดอลลาร์แต่ฝ่ายเดโมแครตบอกว่า อยากใช้จัดสรรงบสูงกว่านี้คือประมาณ3ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งฟังตัวเลขนี้ตอนนี้ล้านล้านที่ฟังดูเป็นเรื่องย่อยๆนะแต่เรื่องนี้บอกได้เลยว่าจะส่งผลกระทบต่อภาวะหนี้ภาครัฐ แล้วก็ภาวะขาดดุลงบประมาณของอเมริการวมทั้งอาจจะมีส่วนต่อเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ของสหรัฐในอนาคตได้
อืม
จากอเมริกาข้ามแอตแลนติกไปที่สหภาพยุโรป ก็ทางผู้นำสหภาพยุโรปก็พยายามจะหารือกันเพื่อจะจัดสรรงบประมาณ2ล้านล้านดอลลาร์ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันหลังโควิดก็มีทีท่าว่าจะทำความตกลงกันได้แต่ก็ยังมีรอยแยกอยู่นะครับระหว่างกลุ่มประเทศยุโรปเหนือที่ร่ำรวยอย่างเช่นเดนมาร์กฟินแลนด์เนเธอร์แลนด์สวีเดนกับประเทศทางยุโรปใต้ที่ยากจนกว่าคืออิตาลีกับสเปนเพราะว่ายุโรปใต้ต้องการให้มีเงื่อนไขในการใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างจะไม่เข้มงวดเท่าไหร่ แต่ว่ายุโรปเหนือเนี่ยต้องการจะให้มีมาตรการคุมเข้มในการใช้จ่ายงบประมาณที่ว่านี้ก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดการตกลงแต่ว่ามีความคืบหน้าในทางที่ดี EU ตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตจากโควิดไปแล้วประมาณ 135,000 คนแล้วก็คาดว่า เศรษฐกิจของยูโรโซนปีนี้จะหดตัวลง 8.3% ครับคุณนิติการครับ
แล้วมาถึงข่าวดีที่เรียกว่าน่าจะรอคอยกันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นสัญญาณเชิงบวกในการพัฒนาวัคซีน ซึ่งตอนนี้ฝั่งอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าน่าจะทำให้ทั่วโลกใจชื้นขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง ตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
ครับผลการทดลองวัคซีนของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในระดับแถวหน้าหรือแนวหน้าเลยนะของการทดลองวัคซีนแล้ววันนี้ก็มีข่าวออกมาก็เป็นก้าวหนึ่งของข่าวดีอาจจะยังไม่ได้แน่นอน 100% แต่ว่าความคืบหน้าก็คือวัคซีนที่เขาทดลองเนี่ย จะทำให้เกิดแอนติบอดี ในลักษณะที่จะไปช่วยคุม หรือว่าต้านกับเชื้อนี้ได้นะครับแล้วผลของการทดลองเนี่ยก็ปรากฏว่าผลข้างเคียงเนี่ยมีน้อย คือวัคซีน1โดสของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเนี่ยยังใช้ไม่ค่อยได้ผลต้องเพิ่มเป็น2โดสแต่ผลข้างเคียงเนี่ยก็คือจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นไข้ซึ่งก็แก้ได้ด้วยการได้รับยานะครับก็เป็นความหวังว่าเป็นทิศทางในทางที่ถูกต้องว่าวัคซีนที่ทดลองอยู่โดยมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดตอนนี้เนี่ยทำให้เกิดแอนติบอดีในลักษณะที่เขาเรียกว่า neutralizing คือเป็นตัวที่จะไปช่วยต้านหรือสยบเชื้อนะครับ อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่ง วางแผนจัดปาร์ตี้เรียกว่าแหมหวังว่าจะมีวัคซีนได้เร็วมากเท่าไหร่เพราะว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยวัคซีนแล้วก็หมอของอเมริกาเมื่อกี้ก็ให้สัมภาษณ์กับ CNN บอกว่า ถ้าผลตรงนี้เนี่ยไปได้เป็นตามที่คาดหมายซึ่งยังจะต้องทดลองในคนกลุ่มใหญ่เป็นอีกเป็นนับหมื่นคน เร็วที่สุดเนี่ยที่จะมีวัคซีนมาใช้ได้ในเวอร์ชันแรกที่กลางปีหน้า หรือว่าอย่าง ต้นปีหน้าเนี่ยคือเร็วมากๆเลยแต่ว่าต้นปีถึงกลางปีหน้า นักวิจัยทางด้านวัคซีนของอเมริกาบอกว่าความหวังว่าปลายปีนี้จะได้วัคซีนเนี่ยเหมือนอย่างที่ผู้นำในสหรัฐที่ตั้งความหวังไว้เนี่ยยังเป็นความฝันที่เรียกว่าอาจจะแบบ ไป จินตนาการไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อจะให้เป็นความจริงก็คือ กลางปีหน้าอาจจะได้สัมผัสอะไร เป็นจริงเป็นจังมากขึ้นครับนั่นก็เป็นเรื่องของวัคซีนครับ
ค่ะ แต่ ค่ะแต่กว่าจะถึงเวลานั้นวันที่เราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการก็คือต้องนับนิ้วกันไปอีกยาวเลยก็เลยอยากจะให้คุณจำเริญส่งท้ายวันนี้สั้นๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราทาง CDC ของสหรัฐได้ค้นพบว่าสัญญาณบ่งชี้ต่างๆเกี่ยวกับโควิด -19 ให้เราได้ระมัดระวังตัวรวมถึงสิ่งที่วงการการแพทย์เนี่ยค้นพบและเริ่มที่เข้าใจเกี่ยวกับโควิด -19 มากขึ้นส่งท้ายวันนี้หน่อยค่ะ
เรื่องที่จะมาอัปเดตส่งท้ายวันนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าวงการแพทย์เนี่ยเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับโควิด -19 ตลอดเวลามันไม่มีอะไรที่อยู่นิ่งความรู้เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องอย่างตอนนี้
อืม อืม
CDC ในเว็บไซต์ของ CDC บอกว่ามีอาการ 11 อาการที่บ่งชี้ว่าเป็นผู้ป่วยโควิด 4 อาการใหม่ที่เพิ่มมาก็คือน้ำมูกไหลคัดจมูกคลื่นไส้ท้องเสียนะครับซึ่งก่อนนี้ไม่มีนะครับงั้นใน 11 อาการที่บ่งชี้โควิดตอนนี้ก็มีได้แก่ รวมทั้งของเดิมอยู่ด้วยนะก็คือเป็นไข้หนาวสั่นมีไอหายใจไม่ออกเหนื่อยล้าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดตัวปวดศีรษะ สูญเสียการรับกลิ่นหรือรสเจ็บคอนะครับงั้นอาการ ไหลคัดจมูกคลื่นไส้ท้องเสียเนี่ยเป็นอาการใหม่ที่รวมเข้ามา แต่ CDC ก็บอกว่า 11 อย่างเนี่ยไม่ได้เป็นรายการทั้งหมดนะที่จะบ่งชี้ว่าเป็นอาการของโควิดอาจจะมีอย่างอื่นซึ่งวงการแพทย์ยังไม่รู้แต่ว่า 11 อย่างเนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือน
อืม
ว่าอยู่ในข่ายได้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่า มีผลการวิจัย CDC เองเนี่ยก็ยังบอกว่า ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยโดยปกติมักแสดงอาการภายใน 2-14 วันแต่ส่วนใหญ่แล้ว 4-5 วันหลังจากติดเชื้อก็แสดงอาการ อย่างไรก็ตาม อันนี้สำคัญมีผลการวิจัยชิ้นหนึ่งที่บอกว่าผู้ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย โอกาสที่จะแพร่เชื้อได้มากที่สุดคือ 1-2 วันก่อนจะแสดงอาการ
อืม
งั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดบอดที่น่ากลัวมากว่าคนที่ไม่มีอาการที่เราพูดกันถึงว่า asymptomatic หรือไม่แสดงอาการ
ค่ะ
1-2 วันก่อนจะแสดงอาการเนี่ยเป็นช่วงที่แพร่เชื้อได้ มากที่สุดหรือดีที่สุดอันนั้นก็เป็นความรู้ที่วงการแพทย์ก็ต้องพยายามปรับและเราก็ต้องพยายามติดตามอยู่อีกด้านหนึ่งสำหรับคนที่ป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาลแพทย์ก็เริ่มเรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆบอกว่าโควิดมันไม่ได้มีผลกระทบต่อปอดหรือว่าระบบทางเดินหายใจเหมือนอย่างที่เราเชื่อกันในตอนแรกๆเพราะมันลามไปถึงอวัยวะอย่างอื่นของร่างกายด้วยตั้งแต่ตับไตสมองตับอ่อนหัวใจ หรือแม้กระทั่งระบบประสาทอย่างเช่นจะทำให้ เกิดอาการปวดหัววิงเวียนเป็นลมชักสูญเสียการรับกลิ่นและรสเป็นต้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นนอกเหนือการทำงานของปอดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัว เช่นการที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดหรือโลหิตแข็งตัว อันนี้เป็นผลข้างเคียงที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตได้แล้วก็ภาวะอักเสบหรือ inflammation ที่ทำให้ภาวะตอบโต้จากภูมิต้านทานของร่างกายมากเกินไปทำให้คนไข้เสียชีวิต มีแพทย์หญิงคนหนึ่งบอกว่าคนไข้ของเธอเนี่ย ออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยแล้วก็ผลเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยดีปกติไม่มีสัญญาณอักเสบแต่ก็ยังไม่หายเป็นปกติ
อืม
แล้วก็มีแพทย์อีกคนหนึ่ง ชื่อหมอสดิยาข่านเชี่ยวชาญด้านหัวใจ ก็บอกว่า สิ่งที่เขาประหลาดใจก็คือว่า ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นนอกปอด แล้วบอกว่าคนที่รอดชีวิตจากโควิดเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลสูงมากแล้วก็เตือนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะฟื้นตัวจากโควิด เขาแพทย์ให้การประมาณว่า1วันที่คุณใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลโดยเฉพาะในห้อง
อืม
ICU หรือใช้เครื่องหายใจคุณต้องใช้เวลาอีก7เท่าตัวในการที่จะฟื้นคืนสภาพ
โอ้โฮ
นั่นก็คือผลกระทบต่อผู้ป่วยและต่อเศรษฐกิจของโรคโควิดเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าโควิดเป็นเรื่องที่ธรรมดาเป็นแล้วไม่มีโอกาสติดหรือเป็นแล้วคงจะไม่เป็นไรคิดสมัยนะครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเป็นเรื่องที่ซีเรียสทีเดียววงการแพทย์เริ่มจะเรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับคุณธิติการครับ
อืม อืม ค่ะนั่นคือความสูญเสียทางสุขภาพแล้วก็ค่าเสียโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคมที่กำลังจะเกิดขึ้นถ้าเราเกิดความประมาทและการ์ดตกในการเฝ้าระวังการระบาดของโควิด -19 กันแบบนี้นะคะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะคุณรัฐพลและคุณจำเริญค่ะที่ร่วมมาอัปเดตข่าวเช้าวันนี้กับดิฉันนะคะแล้วก็สามารถกลับไปติดตามได้ทางเว็บไซต์นะคะ Facebook Instagram YouTube VOA Thai และ Podcast VOA Thai ด้วยนะคะวันนี้เราสามคนลากันไปก่อนแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ